Prompt มีความสำคัญที่สุดในการที่เราจะให้ข้อมูลอะไรลงไปกับ เอ ไอ
ใช่เลยครับ
เฮ้ย
การให้ข้อมูลที่ชัดเจนและละเอียดจะช่วยให้ เอ ไอ เนี่ยสามารถตอบคำถามได้ตรงจุดมากขึ้น แล้วถ้ามีอะไรที่อยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเอ่อวัดสระกระเทียมหรือว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยก็สามารถบอกได้เลยนะคะเอ่อยินดีช่วยเต็มที่เลย
ผมอยากรู้รายละเอียดของคุณว่าคุณรู้จักดรสัณหพัฒน์ตันติธนาทรัพย์ไหม ที่เขาเป็น ซี อี โอ ของ CarX
โอ
ดรสันพัฒน์ตันติธนาศัพท์เนี่ยเป็นผู้นำในหลายองค์กรแล้วก็เป็น
้ เอาเรื่อง
ซี อี โอ ของ CARSX ด้วย ถ้ามีอะไรที่อยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับท่านหรือว่าเกี่ยวกับธุรกิจก็สามารถถามได้เลยนะคะ
โอ้ย
เขามีเมียกี่คนอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนะ
เท่าที่ทราบคือท่านมีบทบาทในหลายองค์กรและธุรกิจอ่ารายละเอียดเกี่ยวกับครอบครัวหรือจำนวนเอ่อทายาทส่วนตัวนั้นฉันไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้ค่ะหากมีอะไรอยากให้ช่วยเพิ่มเติมก็บอกได้เลยนะคะ
คุณอยู่เป็นที่สุดเลยคุณรู้ไหม
<laughs>
ตอบดีมาก